ที่พวกมึงรอดกันมาเนี่ยเพราะกูควรเป็นผู้นำเนาะนิกเนาะ
สัตว์กูเนี่ยผู้นำตามกูมา กูให้มึงเป็นผู้นำ
พวกมึงได้ยินกันแล้วใช่ไหมตามมา
โรงแรมมองนี่ตอนซึนามิคนตายเป็นพัน
ตายเป็นพันเลยนะเว้ย
ตายเป็นพันเลยนะเว้ย
บางมือกูนอนอยู่นะเสียงดัง
เสียงผีเหรอวะพี่
กูสีฟัน แล้วพวกมึงมาอยู่ที่นี่ได้กันได้ไงวะ
พวกผมนะพี่จบม.6 เว้ย
จบม.6 เลยนะเว้ยพี่
จบม.6
จบม.6 แล้วเว้ยก็เลยมาเที่ยวทะเลกันที่ภูเก็ตนะพี่
ริมทะเล
มึงกางเต็นท์นอน
แล้วอยู่ดีๆอ่ะ
เฮ้ยทำไมน้ำมันลดลงวะ
เฮ้ย
ตอนตื่นขึ้นมานะพี่ อย่างที่พวกพี่เล่าเลย เจอเป็นพัน
แม่งมาเป็นบอยแบนด์เลย
ข้างนอกแม่งแน่นเลย
แกเหี้ยอะไรเรามึงจะแค่เหี้ยอะไรโอ้ยมึงอะเอ้า
พวกเขาอ่ะต้องการตัวตายตัวแทน พวกเขาถึงจะได้ไปเกิด
ผี
กูไม่น่ามาเที่ยวภูเก็ตกับมึงเลยอาทิตย์หน้ากูจะสอบ GAT PAT อยู่แล้ว
เฮ้ยเก็ดเพชรเว้ย
เหี้ยอะไรอะแกะแพะ
GAT PAT
เออ GAT PAT
ม.6/5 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 ม.6/5